คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้การทูต รู้ลึกทุกเรื่องราว รู้จริงทุกขั้นตอน กับที่นี่วาไรตี้การทูต วิทยุการทูตเพื่อคุณทุกคนครับ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ Saranrom กระทรวงการต่างประเทศ คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง หกนาฬิกา วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผม นายศิรวัฒน์ จรัสโชค ดำเนินรายการคู่กับพี่ต้นคุณชนะ เม้นเจริญ และคุณเปีย รติกร วงษ์สุวรรณครับ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะก็
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
<laughs>
คุณผู้ฟังอาจจะ สงสัยนะคะ ว่าทำไมวันนี้พวกเราสามคนถึงได้มาเปิดรายการพร้อมกันสามคนนะคะ ก็จากสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็ส่งผลให้หลายๆหน่วยงานเองก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะ จากเดิมที่เราทำกันที่ออฟฟิศ ตอนนี้ก็มาเป็น work from home เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหน่วยงานเลยนะคะ ทำให้พวกเราสามคนเองอะค่ะ ก็ได้ลองปรับเปลี่ยนวิธีการจัดรายการนะคะ มาเป็นรูปแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น ยังไงก็ขอให้คุณผู้ฟังติดตามรายการวาไรตี้การทูตของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรายังคงมีสาระความรู้ที่เกี่ยวกับงานด้านพิธีการทูตมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับทราบการทำงานของกรมพิธีการทูตไปพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับราชวงศ์ ระดับผู้นำ คณะรัฐมนตรี คณะทูต หรือว่าหน่วยงานราชการเอกชนต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งก็กล่าวได้ว่าเราก็ทำงานร่วมกับผู้คนในทุกระดับเลยนะครับ โดยในแง่หนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดกันวันนี้ ภารกิจด้านพิธีการทูตเนี่ยมันก็จะมีมิติที่ไปข้องเกี่ยวกับงานพระราชพิธีงานรัฐพิธีสำคัญต่างๆ แล้วก็จะเป็นจะต้องมีการแต่งกายเข้าร่วมงานดังกล่าวด้วย ซึ่งผู้ปฏิบัติงานด้านนี้อย่างพวกเราเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้แนวปฏิบัติในการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการแต่งกายในการเข้าร่วมงานพระราชพิธี รัฐพิธีต่างๆที่มีข้าราชการและบุคคลสำคัญระดับประเทศเข้าร่วม ซึ่ง คุณผู้ฟังก็อาจจะเคยเห็นผ่านข่าวต่างๆมาแล้วนะครับ ซึ่งท่านเหล่านั้นก็จะแต่งกายอย่างเต็มยศหรือบางครั้งก็ครึ่งยศแล้วแต่โอกาสนะครับ แล้วก็จะมีการประดับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตราดาราหรือสายสะพายต่างๆ ในวันนี้เราจึงขออนุญาตนำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบได้เข้าใจกันโดยสังเขปนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านสามารถ รับชมงานในโอกาสสำคัญต่างๆในอนาคตได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่แล้วครับน้องมาร์คน้องเบียร์นะครับวันนี้เราก็หันมาปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายการเป็นการจัดรายการจาก Work from Home ซึ่งก็ถือว่าเป็น เรื่องแปลกใหม่ของพวกเรา แต่พวกเราก็มีความเต็มใจแล้วก็มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะนำเสนอรายการให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เหมือนเช่นเคยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราติดภารกิจแล้วก็มีข้อจำกัดบางอย่างทำให้เราไม่สามารถจัดรายการได้เราก็เลยนำเสนอเทปรีรันให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่ายังคิดถึงพวกเรากันอยู่นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มลองจัดรายการแบบแบบเนี้ยแบบรายการสด นะครับ Work from Home หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้น้องมาร์คได้เกริ่นไปในเบื้องต้นแล้วว่าเราจะพูดถึงเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งของงานพิธีทางการทูตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแต่งกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพวกเรานะครับได้มีโอกาสไปร่วมงานพระราชพิธี งานราชพิธีเนี่ย เราก็ต้องแต่งกายนะครับ ปกติขาวบ้าง ครึ่งยศบ้าง เต็มยศบ้างนะครับ แต่คุณผู้ฟังหลายท่านนะครับ ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่พวกเราประดับบนเครื่องแต่งกายของเรานั้นคืออะไรบ้างนะครับ วันนี้ล่ะครับเราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้รับทราบโดยสังเขปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณผู้ฟังนั้นสามารถรับชมงานพระราชพิธี รัฐพิธี งานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ได้อย่างเข้าใจนะครับ ซึ่งในแต่ละงานแน่นอนนะครับ ก็จะมีพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ เสด็จพระราชดำเนินร่วมงานด้วย หรือแม้จะเป็นคณะองคมนตรี รัฐมนตรี หรือบุคคลสำคัญต่างๆเนี่ยก็จะแต่งกายในชุดเต็มยศนะครับ แล้วก็ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ คุณผู้ฟังก็จะสามารถรับชมงานเหล่านั้นได้อย่างมีสีสันและเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะพี่ต้นเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตเกริ่นให้คุณผู้ฟังเข้าใจกันเบื้องต้นนิดนึงนะคะว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทหลักๆเลยนะคะอย่างประเภทแรกอะค่ะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับพระราชทานแก่ประมุขของรัฐเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันนะคะประเภทที่สองค่ะก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับบำเหน็จความชอบในราชการแผ่นดินนะคะซึ่งอันนี้แหละค่ะที่นักการทูตหรือว่าข้าราชการไทยเนี่ยก็จะได้เห็น เครื่องราชประเภทนี้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องราชที่เราอาจจะเคยได้ยินเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกนะคะเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยแล้วก็เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์นะคะส่วนประเภทต่อมาค่ะเราเรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความชอบในพระองค์พระมหากษัตริย์ค่ะส่วนประเภทสุดท้ายนะคะเราเรียกว่าเหรียญราชอิสริยาภรณ์นะคะที่นับว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเบียร์ขออนุญาตนะคะให้พี่ต้นช่วยอธิบายคุณผู้ฟังเข้าใจอย่างคร่าวๆก่อนนะคะในของมงกุฎไทยนะคะ
โอเคครับน้องเบียร์ที่น้องเบียร์กล่าวไปก็เป็นประเภทของเครื่องราชนะครับก็เป็นใหญ่ๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสถึงเครื่องราชประมาณสี่สำรับนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องราชที่พวกเราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เห็นกันอยู่เป็นประจำขอเริ่มต้นด้วยเครื่องราชสำรับแรกเราเรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง หรือตรงกับคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า สร้างขึ้นมานะครับเพื่อพระราชทานแด่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการประชาชน แล้วก็ชาวต่างประเทศที่มีความดีความชอบสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะครับ ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยนั้นสามารถแบ่งออกเป็นชั้นได้อยู่ที่ แปด ชั้นนะครับ คือชั้นที่ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ชั้นสูงสุดนะครับ เป็นชั้นสายสะพาย เรามาทำความรู้จักตั้งแต่ชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดหรือเรียกว่าชั้น เจ็ด ก็คือเหรียญเงินมงกุฎไทย เอ่อ ตัวย่อก็คือรองมนะครับ เถิบขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นชั้นที่หก เราเรียกว่าเหรียญทองมงกุฎไทย ชื่อย่อว่ารอทม ชั้นที่ห้า อันนี้เราจะคุ้น คุ้นหูกันแล้วนะครับ เราอาจจะได้ยินได้ฟังได้เห็นหลายๆท่านที่เป็นข้าราชการประดับเครื่องราชชั้นนี้นะครับ เมื่อ เมื่อเริ่มเข้ารับราชการแรกๆนะครับ เราเรียกชั้นนี้ว่าเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย หรือชื่อย่อว่าบม รับราชการอีกสักพักหนึ่งก็จะได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นชั้นที่สี่นะครับ เราเรียกว่าจตุถาภรณ์มงกุฎไทย หรือจมนั่นเอง ส่วนชั้นที่สามนะครับ มีชื่อว่า ตริยาภรณ์มงกุฎไทย หรือตมครับ ชั้นที่สองนะครับ เราเรียกว่าทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย หรือทม สูงจากชั้นนี้ขึ้นไปนะครับ จะเป็นชั้นสายสะพายแล้วนะครับ เป็นสายสะพายที่ที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราประดับกันนะครับ เราเรียกชั้นนี้ว่าชั้นที่หนึ่ง หรือชื่อเต็มว่าปฐมาภรณ์มงกุฎไทยหรือปมนั่นเองนะครับ ขึ้นไปอีกเป็นชั้นสายสะพายที่เป็นชั้นสูงสุดของสำรับนี้ เราเรียกว่ามหาวชิระมงกุฎหรือมวมนั่นเองครับน้องเบียร์และนี่ก็คือภาพของเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยนะครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าเราจะมีชั้นสายสะพายอยู่สองเส้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเป็นเหรียญตรานะครับ เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เราเรียกว่าดวงตราด้วยนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะหารายละเอียดได้ทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมขอให้น้องมาร์คเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเกี่ยวกับเครื่องราชอีกสำรับหนึ่งก็คือช้างเผือกนะครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับก็จริงๆก็มาคู่ๆกันเลยนะครับสองสำรับนี้ก็จากพี่ต้นได้เล่าไปแล้วในสำรับมงกุฎไทยนะครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นช้างเผือกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสองสำรับเนี้ยจริงๆลำดับชั้นแปดชั้นเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ชื่อก็จะสอดคล้องกันด้วยนะครับก็จะช่วยเราจำได้ง่ายขึ้นนะครับระหว่างสองสำรับนี้นะครับเอาละครับขอเกริ่นให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกให้คุณผู้ฟังทราบประวัติเบื้องต้นนะครับก็คือเครื่องราชสำรับนี้เนี่ยก็มีถือกำเนิดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับเมื่อประมาณก็หนึ่งร้อยหกสิบปีที่แล้วนะครับปี สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกครั้งหนึ่งโดยการมีกำหนดชั้นและสายสะพายเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ตอนนี้นะครับฉบับล่าสุดเนี่ยที่มีการปรับปรุงข้อมูลของเครื่องราชสำหรับนี้เนี่ยก็ประมาณหกสิบปีที่แล้วนะครับสมัยรัชกาลที่แปดก็จะเป็นช่วง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับแปดสิบปีที่แล้วพอดีเลยนะครับที่มีการปรับปรุงกฎหมายของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกล่าสุดนะครับก็จะแบ่งออกมาเป็นแปดชั้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่ชั้นที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นชั้นสามัญสุดจนไล่ขึ้นมาเป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็จะเป็นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกก็จะเป็นชั้นสูงสุดนะครับ ให้คุณผู้ฟังได้สังเกตนะครับว่าสำหรับช้างเผือกเนี่ยสีแพรแถบประจำสำรับนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็จะมีขอบเป็นสีเขียวแล้วก็จะระหว่างสีแดงกับสีเขียวก็จะมีริ้วตรงกลางเล็กๆจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับก็จะอยู่ในทั้งสายสะพายอยู่ในทั้งแพรแถบที่จะประดับปกเสื้อนะครับก็จะเป็นสีนี้ถ้าเห็นสีแดงก็จะเป็นช้างเผือกนะครับผมก็จะขออนุญาตเริ่มมาตั้งแต่ชั้นสามัญที่สุดก็คือเหรียญเงินช้างเผือกนะครับก็ตัวย่อก็คือรองอชอตามตัวเลยครับเหรียญเงินแล้วก็ชอช้างก็คือช้างเผือกนะครับตระกูลนี้ก็จะลงท้ายด้วยชอช้างทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นชั้นที่หกก็คือเหรียญทองช้างเผือกนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาเบญจมาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ห้านะครับเบญจก็คือห้าอย่างที่พี่ต้นได้บอกไปแล้วว่าสำหรับข้าราชการพลเรือนส่วนใหญ่เนี่ยครับเราก็จะเริ่มขึ้นเอ่อเริ่มขอพระราชทานก็คือชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยใช่ไหมครับก็จะเป็นชั้นแรกเลยรับราชการมาได้ห้าปีนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเอ่อเป็นพวกผมเนี่ยแหละครับก็จะเป็นระดับปฏิบัติงานระดับปฏิบัติการหรือบางคนก็อาจจะเป็นชำนาญงานชำนาญการในช่วงแรกนะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับพระราชทานเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยแล้วก็ถัดมาก็เป็นช้างเผือกนะครับ ถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นสี่ก็คือ จตุรถาภรณ์ช้างเผือกนะครับจ จชนะครับขึ้นมาอีกก็จะเป็นปริตาภรณ์ช้างเผือกตช ขึ้นมาอีกก็จะเป็นทวีติยาภรณ์ช้างเผือกทชนะครับคุณผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูจากตัวย่อแล้วจดจำได้ง่ายนะครับก็คือเหมือนชั้น จัตวาตรีโทนั่นแหละครับจัตวาสี่ตรีสามโทสองนะครับก็คือจะย่อเป็นทชตชจชตามลำดับนะครับ ขึ้นมา เป็นชั้นสายสะพายสองด้านสองบนสุดเนี่ยก็จะมี ชั้นหนึ่งก็คือปัทมาภรณ์ช้างเผือกนะครับก็จะเป็นชั้นแรกที่ได้เริ่มเริ่มได้รับสายสะพายนะครับ แล้วก็ชั้นสูงสุดก็จะเป็นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกนะครับมปชนั่นเองครับผม ก็อยากให้สังเกตตรานิดนึงนะครับสำหรับช้างเผือกเนี่ยก็คือชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกนะครับคุณผู้ชมจะเห็นทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นดารานะครับที่จะใช้ประดับบนบนชุดเครื่องเครื่องแต่งกายนะครับโดยตราเนี่ยก็จะเป็นตราของช้างสามเศียรนะครับก็คือช้างเอราวัณนั่นเองครับซึ่งเป็นพาหนะของพระอินทร์นะครับในขณะที่ลำดับอื่นลงมาเนี่ยก็จะมีตราสัญลักษณ์เป็นช้างแค่เศียรเดียวนะครับก็คือช้างเผือกที่เป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์โดยทั่วไปครับผม
ค่ะ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล
เราได้รับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของทั้งช้างเผือกและมงกุฎไทยกันไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ในประเภทเดียวกันนะคะสำหรับพระราชทานแก่ข้าราชการไทยนะคะ ก็ยังคงมีอีกสองสำรับที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าแล้วก็เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณมาร์คเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงค่ะว่าเครื่องราชดิเรกคุณาภรณ์เนี่ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรกับข้าราชการไทยหรือเปล่าหรือว่ามีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณเบียร์ครับก็ขออนุญาตกล่าวให้ทราบนิดนึงครับว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลใหม่นะครับที่เพิ่งได้รับพระราชทานโปรดเกล้าให้จัดทำขึ้นนะครับเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วมานี้เองนะครับก็คือในสมัยของ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับรัชกาลที่เก้าท่านก็ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ให้สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลนี้ขึ้นนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเพื่อพระราชทานให้แก่ผู้ที่กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาและประชาชนนะครับ ก็กล่าวคือก็จะให้ความสำคัญกับบุคคลทั่วไปเนี่ยแหละครับที่ได้กระทำตนเพื่อส่วนรวมนะครับเป็นแบบอย่างอันควรแก่การสรรเสริญหรือว่ามีการบริจาคเงินทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับก็จะได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์สำหรับนี้นะครับผมซึ่งก็จะแบ่ง ตามลำดับชั้นออกมาเป็นเจ็ดชั้นนะครับจะแตกต่างจากช่วงแรกที่เราพูดไปทั้งมงกุฎไทยและช้างเผือกนะครับที่มีแปดชั้น แต่ขออนุญาตย้อนให้ฟังนิดนึงครับสำหรับแปดชั้นของทั้งสองสำรับที่ที่เล่าไปแล้วเนี่ยคือจะไม่ได้เป็นชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดนะครับแต่มันก็แต่จะเป็นชั้นหนึ่งถึงเจ็ดในขณะที่มีชั้นที่เป็นชั้นสูงสุดเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีชั้นที่แปดของทั้งมงกุฎไทยและดิเรกคุณาภรณ์นะครับจะเป็นเจ็ดขึ้นไปถึงหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดนั่นเองนะครับสำหรับ สำหรับดิเรกคุณาภรณ์เนี่ยก็มีเจ็ดชั้นนะครับก็คือชั้นที่เจ็ดขึ้นไปถึงชั้นที่หนึ่งนะครับไม่ได้มีชั้นสูงสุด สีของแพรแถบแต่ของตระกูลนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นสีเขียวนะครับแล้วก็มีขอบสีแดงแล้วตรงกลางระหว่างสองสีก็จะมีริ้วเล็กๆเป็นสีเหลืองกับสีขาว คั่นนะครับผมก็จะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ชั้นชั้นสามัญที่สุดก็คือเป็นชั้นเหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์นะครับชื่อก็จะสอดคล้องกับสองชั้นที่กล่าวไปแล้วนะครับก็คือเริ่มที่เหรียญเงินย่อด้วยรองอตัวอักษรที่จะลงท้ายของสำรับนี้ก็คือตัวพอพานนะครับก็คือมาจากตรงดิเรกคุณาภรณ์ตัวพอพานตัวสุดท้ายนะครับก็จะมาเป็นตัวย่อ ถัดขึ้นไปจากชั้นที่เจ็ดชั้นที่หกก็จะเป็นเหรียญทองนะครับ ก็จะย่อด้วยรอทอพอ ขึ้นไปอีกชั้นที่ห้าใช้คำเดียวกันเลยครับเบญจมะ เบญจมะดิเรกคุณาภรณ์ย่อด้วยบพนะครับ ขึ้นไปชั้นที่สี่เป็นจตุตถาดิเรกคุณาภรณ์ย่อด้วยจอจานพอสำเภาครับขึ้นไปชั้นที่สามตติยดิเรกคุณาภรณ์นะครับตอเต่าพอสำเภาขึ้นไปชั้นที่สองเป็นทุติยดิเรกคุณาภรณ์นะครับทอทหารพอสำเภาและชั้นที่หนึ่งก็คือปฐมดิเรกคุณาภรณ์นะครับก็ใช้ปอปาพอสำเภานะครับข้อสังเกตตรงนี้ก็คือใช้คำว่าประถมเหมือนกับ มงกุฎไทยและก็ช้างเผือกนะครับแต่ว่าสะกดต่างกันนะครับตรงนั้นเขาจะใช้ปอปารอเรือสระอาพอถุงมอม้านะครับแต่ตรงนี้จะเป็นปอปาสถานมอม้านะครับปฐมดิเรกคุณาภรณ์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นอาจจะเป็นบุคคลสำคัญในบ้านเมืองเราที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากกุลนี้นะครับผมสัญลักษณ์นะครับอยากจะให้สังเกตนิดนึงครับตัวตราสัญลักษณ์ที่อยู่ในดาราที่อยู่ในดวงตราเนี่ยก็จะเป็นเป็นสัญลักษณ์พระครุฑผ้านะครับซึ่งคำว่าผ้าเนี่ยก็มาจากคำว่าพาหะหรือพาหนะนะครับกลายเป็นว่าพระครุฑผ้าจะหมายถึงพระครุฑที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์นะครับซึ่งก็นำมาใช้เป็นตราของแผ่นดินไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมานะครับเป็นตราแผ่นดินนั่นเองนะครับก็ชั้นที่มีสายสะพายก็จะมีแค่ ชั้นประถมนะครับบนสุดที่จะมีได้รับสายสะพายครับผม
เครื่องราชอิสริยาภรณ์อีกสำรับหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องราชที่มีความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันดีนะครับ วันนี้เราขออนุญาตมากล่าวถึงเครื่องราชสำรับนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้านั้นมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เนื่องในโอกาสที่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีได้ปกครองประเทศไทยติดต่อกันมานานถึง เก้าสิบ ปีด้วยความสงบสุข พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้านี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ แล้วก็ให้แพรแถบเป็นสีชมพู ซึ่งเป็นสีของวันพระราชสมภพนั่นเองก็คือวันอังคารนะครับ สำหรับเครื่องราชสำรับนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายหน้าบุรุษ แล้วก็ฝ่ายในก็คือของสตรีนั่นเองนะครับ โดยลำดับชั้นของเครื่องราชนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายชั้นด้วยกันนะครับ เรามาพูดของฝ่ายบุรุษก่อนนะครับ ฝ่ายบุรุษเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เอ่อ เริ่มจากปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ คือชั้นสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีชั้นปฐมจุลจอมเกล้ารองลงมานะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจัดสร้างขึ้นมาเพียง สามสิบ สำรับเท่านั้นนะครับ ชั้นที่สองมีชื่อว่าทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับ หรือชื่อย่อว่าทจว สร้างมาทั้งหมด สองร้อย สำรับครับ แล้วก็ทุติยจุลจอมเกล้านะครับ หรือทจ สร้างมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ดวง อันนี้เป็นดวงดาราแล้วนะครับ แล้วชั้นที่สามเนี่ยก็จะมีอยู่ เอ่อ สามชนิดนะครับ ก็คือตติยจุลจอมเกล้าวิเศษ หรือตจว มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ดวง แล้วก็ตติยจุลจอมเกล้า หรือตจ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ดวง และสุดท้ายก็คือตติยนุจุลจอมเกล้า หรือตอจ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ดวงครับ เรามาดูกันฝ่ายหญิงบ้างนะครับ หรือเราเรียกว่าฝ่ายในนะครับ ก็มีอยู่ที่ สี่ ชั้น ห้า ชนิดนะครับ เริ่มจากชั้นสูงสุดก็คือปฐมจุลจอมเกล้า หรือปจ สร้างมาทั้งหมด ยี่สิบ สำรับนะครับ ชั้นที่สองมีอยู่ สอง ชนิดก็คือทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ หรือทจว มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ดวงนะครับ ลำดับลงมาก็คือทุติยจุลจอมเกล้า หรือทจ มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ดวง ชั้นที่สามนะครับ ตติยจุลจอมเกล้า หรือตจ มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ดวง แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับ ก็คือจตุตถาจุลจอมเกล้า หรือจจนะครับ มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงนะครับ โอเค เดี๋ยวนะขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มีความรู้ขึ้นมาแวบเข้ามาในหัวสมองนิดนึงจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ว่าเครื่องราชจุลจอมเกล้าถือเป็นเครื่องราชสำรับที่สำคัญมากๆ แล้วก็จะมีข้อข้อปลีกย่อยนะครับ ที่คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่รู้นะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้านั้นแตกต่างจากเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลอื่นๆ ตรงที่สามารถสืบตระกูลเครื่องราชกันได้ ก็คือถ้าเป็นบุตรสืบตระกูลจากบิดาเนี่ยก็จะได้รับพระราชทานตติยจุลจอมเกล้าแต่ถ้าเป็นหลานสืบตระกูลปู่เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะรับพระราชทานตติยนุจุลจอมเกล้าต่างกันนะครับ ชื่อเรียก
ครับ
ตติยจุลจอมเกล้ากับตติยนุจุลจอมเกล้านะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องราชสำรับพิเศษซึ่งสามารถสืบทอดกันได้จากพ่อสู่ลูกจากปู่สู่หลานนะครับ
อืม
อันนี้เป็นความพิเศษของเครื่องราชสำรับนี้ครับ
ขออนุญาตเสริมพี่ต้น เอ่อ ที่พี่ต้นได้กล่าวถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าอีกนิดนึงนะครับ ที่พี่ต้นได้กล่าวว่าในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีกำหนดจำนวนที่แน่นอนว่าในชั้นนี้ก็มีอยู่เพียง สองร้อยห้าสิบ ดวง สองร้อยห้าสิบ ตำแหน่งเท่านั้น ก็หมายความว่า เอ่อ เมื่อมีการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชนิดนี้แล้วให้กับ ให้กับบุคคลใดก็ตามนะครับ ก็จะมีจำนวนจำกัดอยู่แค่ตามที่พี่ต้นได้กล่าวไปในแต่ละชั้น จะไม่มีการพระราชทานเพิ่มอีกหากว่าอยากเต็มจำนวนที่กำหนดอยู่นะครับ ก็จะมีการ เอ่อ พระราชทาน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ ตำแหน่งว่างลง ซึ่งก็อาจจะเกิดจาก เอ่อ มีการเลื่อนชั้นของบางท่านที่ได้รับชั้นที่สูงขึ้น ก็เลยทำให้ตำแหน่งเดิมว่างลงนะครับ ก็จะมี เอ่อ ก็จะเป็นโอกาสที่จะสามารถพระราชทานเครื่องราชชนิดนี้ให้แก่บุคคลอื่นได้นะครับผม
คุณผู้ฟังครับตลอดรายการในวันนี้นะครับเราได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สี่สำรับซึ่งเป็นเครื่องราชที่พวกเราได้พบเห็นกันเป็นประจำนะครับอีกอันนึงซึ่งถือว่าเป็นการประดับเครื่องราชนะครับเราเรียกกันว่าการประดับดุมดอกจอก เครื่องราชอิสริยาภรณ์บนเครื่องแต่งกายสากลทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นสูทหรือเป็นเสื้อพระราชทานก็ตามก็สามารถนำดุมดอกจอกนั้นนะครับมาประดับบนเครื่องแต่งกายของเราได้โดยการประดับนั้นก็จะประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เราได้รับพระราชทานนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพอินเสิร์ตให้คุณผู้ฟังได้เห็นนะครับโดยเราจะประดับดุมดอกจอกนี้บริเวณอกทางด้านซ้ายหรือถ้าเป็นชุดพระราชทานก็จะประดับบริเวณกระเป๋านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้เนี่ยเราได้รับมาจากหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือที่หน่วยงานอื่นๆเราทั้งสามคนต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะพี่ต้นและในวันนี้นะคะ เราก็มีคลิปวิดีโอภาพงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จัดขึ้นณทำเนียบรัฐบาลมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ เราก็จะเห็นผู้เข้าร่วมงาน แต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศ หรือเป็นชุดผ้าไทยนะคะ ประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
สำหรับในปีนี้รัฐบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เป็นในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ในโอกาสนี้รัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์พระราชวงศ์และเชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานจากหลากหลายองค์กรนะคะอาทิองคมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญประธานหน่วยงานต่างๆข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายทหารตำรวจตุลาการอัยการพลเรือนข้าราชการในพระองค์ชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการการเมืองชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งคณะทูตานุทูตกงสุลและผู้นำองค์การระหว่างประเทศและประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งรัฐบาลนั้นได้ออกบัตรเชิญมาร่วมงานสโมสรสันนิบาตซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในนามของรัฐบาลเป็นผู้จัดขึ้น เพื่อที่จะ จัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมงานนั้นแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศนะคะประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดค่ะ ส่วนพลเรือนนั้นก็แต่งชุดขอเฝ้าเต็มยศเช่นเดียวกันนะคะหรือเป็นชุดไวท์ไทค่ะ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดหรือว่าชุดแบล็คไทนะคะ สุภาพสตรีนั้นสวมชุดไทยอมรินทร์หรือชุดไทยบรมพิมานนะคะและประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันแรกที่พวกเราได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านซูมผ่านออนไลน์แบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกหากมีข้อตกบกพร่องหรือข้อผิดพลาดประการใดพวกเราทั้งสามคนขอน้อมรับไว้นำไปพัฒนาในการนำเสนอต่อไปนะครับวันนี้พวกเราทุกคนคงจะต้องล่ำลาไปก่อนพบกับรายการวาไรตี้การทูตของพวกเราทุกคนได้ใหม่เป็นประจำทุกวันศุกร์ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง หกนาฬิกานะครับวันนี้เวลาหมดจริงๆแล้วละครับเราไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ